สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การเสื่อมต่างๆของอวัยวะภายในร่างกาย มักพบในผู้สูงวัย ซึ่งเป็นความทรมานเรื้อรังค่ะ และยิ่งเคยประสบอุบัติเหตุด้วยแล้วล่ะก็ สุขภาพก็จะยิ่งเสื่อมถอยเร็วขึ้น วันนี้อโรคาวาไรตี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามประสบการณ์สุขภาพของแขกรับเชิญในวัย หกสิบเอ็ด ปี ที่ได้ก้าวผ่านวิกฤตสุขภาพ ซึ่งเคยทนทุกข์ทรมาน ไปติดตามกันค่ะกับคุณฟ้าอรุณรุ่ง
สวัสดีค่ะคุณลุงสำราญ
อืมครับสวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าคุณลุงประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
ทำงานราชการอยู่ครับ
อยู่ที่ไหนจ๊ะ
ศูนย์วิจัยหม่อนไหมครับ
ที่จังหวัด
นครราชสีมาครับ
โอ้ นะคะ อยู่จังหวัดนครราชสีมานะคะถือว่าเป็นจังหวัดที่อุดมสมบูรณ์เนาะ
ครับผม ครับผม
ด้วยสภาพแวดล้อมที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ
แล้วปกติแล้วนะคะ คุณลุงคือดูแลในส่วนไหนบ้างเอ่ย
เอ่อผมเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับ
อ๋อคอยดูแลความปลอดภัยนะคะอยู่ที่ศูนย์หม่อนไหมเนาะ
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก่อนหน้านี้คุณลุงมีปัญหาสุขภาพยังไงบ้างคะ
เก็บเก็บหัวเข่าครับ
เจ็บหัวเข่า
ครับผม
เอ่อ เคยไปหาหมอไหมเอ่ย
ไปครับผม
แล้วคุณหมอบอกว่ายังไงคะ
ก็แบบว่าท่านก็ให้ยามากินครับ
เหรอ แล้วเขาบอกไหมว่าเข่าเราเป็นอะไร
ครับ แบบว่ามันยังไงล่ะครับ
เสื่อม เข่าเสื่อม
ครับ
อ๋อ ค่ะ เวลาเราเดินเหินอะไรมันปวดเนาะ มันเจ็บเนาะ
ครับผม
นะคะ แล้วก่อนหน้านี้คุณลุงเคยประสบอุบัติเหตุอะไรด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่เคยครับจะมาตกต้นไม้นี่แหละครับ
แล้วพอเราตกต้นไม้มาอาการเจ็บเป็นยังไงบ้างคะ
มันก็ปวดกว่ากว่าเดิมครับ
ปวดกว่าเดิมอีก
ครับ
โอ้โห เนาะ อาการที่ว่าเราคือมีปัญหาอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เหมือนไปซ้ำรอยเดิม
ครับ
นะคะยิ่งแย่กันเข้าไปใหญ่
ครับ
อันนี้คุณหมอบอกว่ายังไงบ้างคะ
ครับ คุณหมอก็บอกว่าเข่าเข่ามันเสื่อม
เข่าเสื่อม
ครับ
นะคะ ก็ด้วยความอุบัติเหตุด้วยอะไรด้วยนะ ทำให้
ครับ
โรคที่เราเป็นอยู่นั้นเป็นเรื้อรังนะคะยิ่งสร้างปัญหาให้มันมากขึ้นไปอีกนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยลุงมารู้จักกับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพได้ยังไงเอ่ย
กินกับแฟนครับ
กินกับแฟน
ครับ
อ่า แสดงว่าคนที่ลุงรัก <laughs> เขาเป็นคนชักนำใช่ไหมสิ่งดีๆมาให้
ครับ ครับผม ครับ
นะคะ เห็นเขากินแล้วดีก็เลยอยากดื่มด้วยอย่างนี้เหรอคะ
ครับ แบบดูข่าวดูข่าวด้วยครับได้ยินวิทยุมันออกก็เลยไปกินตามเขา
กินตามเขาด้วย
ครับ
ค่ะ
ก็ว่าเขาดีก็เลยกินตามเขา
ค่ะ เอ๊ะ เห็นเขาดีแล้วเราดีด้วยไหม
ก็ดีครับ
<laughs> เห็นเขาดีแล้วเราดีด้วยนะ
<laughs> ครับผม
นะคะ เราดีขึ้นยังไงบ้างคะ
มันก็พูดไม่ ไม่ถูกคือกันนะครับ มันก็ดีหลายอย่างไว้อย่างนี้เลยครับ
โอ้ไอที่อาการปวดเข่าที่เราเคยมีปัญหาเนาะเรื้อรังมาตั้งนานเนี่ย
ครับ
มันดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นครับผม
เหรอคะ
ครับ
อาการปวดตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
มันก็หายดีครับ
หายดีนะคะเดี๋ยวนี้เดินไปไหนมาไหนเดินคล่องแล้วเนาะ
ครับ คล่องครับผม
โอ้โหสบายเลย
ก็ช่วงนี้ก็แฟนก็พาไปออกกำลังกายด้วยอะไรด้วย
เหรอคะ
วันละไอ้ห้าหกกิโลครับ
เหรอคะคือเราเดินหรือว่าวิ่งเหยาะ
ครับ เดิน เดินเบิ้งครับ วิ่งเบิ้งครับ
ๆอ๋อเดินสลับวิ่งเนาะนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะไปกันสองคน
ครับ ครับครับ ครับ
โอ้ยกระนุ่งกระนิ่งน่าอิจฉาจริงๆเลย <laughs> คนมีความสุขสุขภาพดีนะทำอะไรก็ดีไปหมดนะคะที่สำคัญนะเราเหมือนเป็นการแสดงความรักซึ่งกันและกันห่วงหาอาทรซึ่งกันและกันด้วยนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ทำให้สุขภาพของคุณลุงแล้วก็คุณป้านะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่างยั่งยืนด้วยค่ะวันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งนะคะเตรียมของฝากสุดพิเศษมาฝากคุณลุงด้วยนะคะนั่นก็คือน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะคุณลุงจะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับ
เพราะการไม่ลังเลส่งต่อสิ่งดีๆเพื่อคนที่คุณรักในทันที จึงทำให้เรื่องของการมีสุขภาพดี ไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องราวในอุดมคติค่ะ แต่เกิดขึ้นจริงด้วยการลงมือทำค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัชรูมพลัสได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง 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 และ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก สอง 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 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ